กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ
เจ้าของโกดังก็บอกว่าไม่รู้จ้ะออกมาปฏิเสธความรับผิดชอบ ก็เขาบอกว่าเนี่ยเก็บเฟอร์นิเจอร์นี่แล้วสุดท้ายมาเป็นกระสอบแบบนี้เหมือนยาเคเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ <laughs> เอ้าคุณเป็นบ้าไปตำรวจก็เชื่อนะว่าเขาบริสุทธิ์ใจ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตำรวจก็อ๋อเหรออ๋อไม่รู้เลยใช่ไหมว่าไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์เป็นกระสอบอย่างนี้อ๋อไม่ใช่ความผิดคุณนะคุณไม่รู้เลยนะครับไม่มีความผิดสุดท้ายก็ตรวจสอบไปแล้วมันแป้งนี่เป็นโซเดียมฟอสเฟตไม่ใช่ยาเคไม่มีใครผิดงานนี้ต่างประเทศนู้นเขาจับเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ไปแล้วนะ ในสินค้าตัวเดียวกันนะคุณ คุณดูสิครับย้อนแย้งกันไหม แล้วประเด็นคือวันที่สิบสองสมศักดิ์เทพสุทินก็พูดเองว่าภายในหนึ่งชั่วโมงจะตรวจสอบทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กระสอบให้หมด คาดว่าจะได้รับคำตอบแน่นอนแต่มาวันนี้เลขาธิการปปสบอกว่าเพิ่งตรวจสอบไปแค่หกสิบหกกระสอบ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กระสอบเนี่ย ดูแลอย่างปลอดภัย ไม่มีบุคคลนอกเข้า <laughs> ประชาชนชาวไทยเขาไม่ใช่โง่นะ เขาก็ตั้งคำถามว่า มาตรฐานการตรวจสอบยาเสพติดของคุณกับต่างประเทศประเทศปลายทางเนี่ยที่เขาให้เบาะแสมาว่าที่พักยาอยู่ในประเทศไทยเนี่ย นะ มันควรที่จะคุณต้องตรวจสอบกันแล้วแพคเกจจิ้งก็อันเดียวกันเนื้อในเนี่ยมันก็คือยาเคอยู่แล้ว เขาตรวจสอบว่าเป็นยาเคเขาจับกุมกันไหนต่อไหนไปแล้วในเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่แต่ของประเทศไทยพอรู้ว่ามูลค่า สามหมื่นล้านเงียบเลย เงียบเลยกลายเป็นแป้งไปเลยกลายเป็นโซเดียมฟอสเฟตไปเลย ฮะ อึ้งไปหนึ่งอาทิตย์เงียบหายไปไปทำการบ้าน สุดท้ายเป็นยังไงอันนี้คือผมโยน ชาวบ้านเขามีสิทธิ์คิดเขามีสิทธิ์พูด คุณจะบ้าเหรอมาตรฐานโลกเขาบอกยาเสพติดไอ้โน่นอ่ะแล้วเขา นะบีบเค้นบีบคั้น ไอ้พ่อค้ายาเสพติดที่โน่นว่าของไอ้ของตรงเนี้ย มันมาจากไหนพ่อค้ายาเสพติดที่โน่นเขาบอกว่านั่นพักอยู่ที่ประเทศไทยอยู่จุดนั้นอยู่นะ พิกัดนั้นอยู่ที่นั่นอยู่โกดังนั้นเขาก็ซัดทอดมาแล้ว ว่าเนี่ยยาเสพติดที่ผมมีเนี่ยมันพักที่ประเทศไทยนะไปดูสิผมยอมรับแล้วลดหย่อนโทษให้ผมได้ไหมเขาก็ยอมรับแล้วพ่อค้ายาเสพติดสุดท้ายพอมาที่ไทยกลายเป็นแป้งซะงั้นกลายเป็นโซเดียมฟอสเฟตคุณคิดว่าไงอ่ะพี่น้องคิดว่าไงอ่ะ กระบวนการยุติธรรมไทยคืออะไรอ่ะคนไทยเราเราจะอยู่กันอย่างนี้เหรอเอาจริงๆคือวันเนี้ยนะ เตะหมูเข้าปากหมาไปแล้ว นะ เขาจะสลับ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้ากระสอบให้เป็นแป้งก็ทำได้ ถูกไหมจากเป็นยาเคสลับให้เป็นแป้งก็ทำได้มันทำได้หมดแล้วครับ ลองให้ไปพิสูจน์อีกทีดิเขาเป็นแป้งคุณเชื่อผมไหมล่ะ แล้วผมถามจริงๆอ่ะส่วนประกอบของยาเสพติดเนี่ยที่เป็นสีม่วงตรวจสอบมาแล้วเนี่ยผ่านเครื่องมือตรวจสอบมาแล้วเนี่ย นะว่าเป็นโซเดียมฟอสเฟตเป็นส่วนผสมของอาหารสัตว์หรืออะไรอาหารสัตว์ โคตรบ้านคุณเหรอฮะ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านตันคุณเอาไปขายใครเนี่ยเป็นแค่ส่วนประกอบ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านตันคุณเอาไปขายสัตว์ที่ไหนเนี่ย ฮะ คุณเอาไปเป็นส่วนผสมอาหารเนี่ยอาหารยี่ห้ออะไรฮะ ใช้ส่วนผสมถึง สิบเอ็ดจุดห้า ล้านตันคุณมาหาโคตรใหญ่เลยนะ เอาไปให้สัตว์ที่ไหนกินน่ะสัตว์ทั่วประเทศกินก็โอ้โห คุณ อะอย่าฝัน อย่าฝัน เอาอยู่กับความจริงสิ วันนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีความอาจารย์ออสอาจารย์ออสมอเกษตรอ่ะผมฝากด้วย ไปตรวจสอบหน่อย นะโซเดียมฟอสเฟตที่เขาบอกเนี่ย นะว่ามันใช่ไหมถ้ามันใช่แล้วมีการสลับไหม <laughs> ถ้าถามว่ามีการสลับแล้วจับมือใครดมไม่ได้เพราะเตะเตะหมูเข้าปากหมาไปแล้ว ถูกไหมเงียบไปอึ้งไปหนึ่งอาทิตย์ มูลค่าตั้งเกือบสามหมื่นล้าน คุณคิดว่าไงอ่ะผลประโยชน์ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้สังคมไทย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฝาก คนที่มีอำนาจ นะช่วยกันฮะแล้วประชาชนคนที่ตั้งข้อสังเกตเหมือนผมช่วยกันฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นวันนี้มีการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนเลวคุณเห็นไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรที่เขาโจมตี ธรรมนัส จากเฮโรอีนเป็นแป้ง คุณดูสิครับ บทบัญญัติความยุติธรรมของไทยมันอยู่ตรงไหนทั้งที่ศาลออสเตรเลียเขาตัดสินแล้วว่าเป็นเฮโรอีนนี่ไม่ได้ต่างกับเคสนี้เลยครับ มันไม่ได้ต่างกับเคสนี้เลย ศาลต่างประเทศเขาบอกว่าเป็นเฮโรอีนธรรมนัสวันนี้น้องกลุ่มนักเรียนเลวเขาก็โจมตีตรงจุดเนี้ย เขาก็โจมตีว่าเนี่ยมันเป็นแป้งได้ไงเราต่างประเทศเขาก็จำคุกไปแล้วตัดสินไปแล้วว่าเป็นเฮโรอีนเป็นพ่อค้าเฮโรอีนนำเข้าเฮโรอีนมาเพื่อที่จะทำการจำหน่าย สุดท้ายที่ไทยบอกเป็นแป้ง เอาแล้วแม่เจ้าเอ้ยนี่ต่างประเทศปลายทางเนี่ยวันนี้ข่าวนี้ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านตันเขาบอกว่าเป็นยาเสพติดเป็นยาเค แต่ประเทศไทยบอกเป็นแอมเฟตามีนหายไป ตอนแรกบอกว่าตรวจสอบในวันแถลงข่าวสี่ร้อยเจ็ดสิบห้ากระสอบภายในหนึ่งชั่วโมงต้องให้เสร็จวันนี้ออกมาให้ข่าวบอกว่าเพิ่งตรวจสอบไปหกสิบหกกระสอบ คิดว่าไงครับ ความจริงมันอยู่ตรงไหนอะหนูไม่รู้เลยอะความจริงเนี่ยมันคือตรงไหนมันมันต้องมาใครพูดจริงกันแน่ใครพูดเท็จกันแน่ล่ะครับ แล้วประเทศไทยจะอยู่อย่างนี้เหรอครับ เวลาเรามีอำนาจเราทำอะไรได้หมดเลย จะซุกจะอะไรได้หมด จะทำให้ผิดเป็นถูกก็ทำได้หมด จะทำให้จริงเป็นเท็จก็ทำได้ จะทำให้เท็จเป็นจริงก็ทำได้เราจะอยู่กันอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าอยู่กันอย่างนี้ก็เชิญเลยครับใส่เสื้อเหลืองกันมาใส่เสื้อเหลืองกันมาเยอะๆนะเอามาเยอะๆเลยนะ ไม่ถึงตาคุณเดือดร้อนไม่ถึงตาคุณไม่ได้รับความยุติธรรมก็ว่าไปใส่เสื้อเหลืองกันมาเลยครับนะประเทศก็จะได้เจริญนะประเทศไทยก็จะได้พัฒนาฮุบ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 ไป นะเพราะเสื้อเหลืองเพราะคนดีนะมาแย่งน้ำส้มกัน <laughs> นะใส่เสื้อเหลืองกันมาเยอะๆเป็นคนดีไง นะ นะ เอากันให้สุดแล้วครับประเทศไทยก็อยู่กันอย่างนี้ก็เอากันเลยละฮะนะไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยยาเสพติดเนี่ย นะ วันนี้โดนจับได้ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านตันพยายามกลับถูกเป็นผิดกลับผิดเป็นถูกอาจจะมีผลประโยชน์วาระซ่อนเร้นแอบแฝงอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่รู้ว่ามูลค่าแค่ล็อตเดียวเนี่ยคุณนะคุณคิดแบบผมไหมแค่ล็อตเดียว สามหมื่น ล้านนั้นแสดงว่าไอ้คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยแค่สินค้าล็อตเดียว สามหมื่น ล้านเนี่ยนะ เป็นแค่เศษเงินเขาเลยครับภายใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองแค่สินค้าล็อตเดียว สามหมื่น ล้านนั้นแสดงว่าเจ้าของมีเป็นหลายล้านล้าน กับการที่เขาต้องการทำให้การสืบสาวราวเรื่องนี้มัน stop มันหยุด process เอาไป เอาไปสักหมื่นล้านไปเงียบได้ไหมเงียบได้ไหมแล้วบอกว่าเป็นแป้งได้ไหมอันนี้ผมคิดของผมเองนะผมไม่ได้บอกว่าใครเป็นนะผมไม่ได้ใส่ความใครด้วย ผมคิดว่าถ้าเป็นผม นะเอาไปเอาหมื่นล้านนะหมื่นล้านพอไหม ไม่พออีกไม่พอสามหมื่นล้านไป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 เงียบได้ป่ะสามหมื่นล้านนะเออ แล้วรถต่างๆของพี่มาสามสี่ห้ารถรถละสามหมื่นล้านเดี๋ยวมาสองรถพี่ก็คืนทุนแล้วเอาเอาไปสามหมื่นล้านไปอย่างนั้นเหรอครับ อย่างนั้นเหรอรวยกันชิบหายเลย ถูกไหม แล้วประเทศไทยมันจะอยู่กันอย่างนี้เหรอครับพี่น้องครับจับได้แล้วว่าเป็นยาเคสุดท้ายมาแปลงร่างเป็นโซเดียมฟอสเฟตเป็นแป้งเป็นส่วนผสมอาหารสัตว์นะครับ วันนี้เด็กออกมาด่ากลุ่มนักเรียนเลวออกมาด่าก็อย่าไปโทษเขาเถอะครับเขาด่าถูกแล้ว นะ คุณเนี่ยจะเห็นต่างกับประชาคมโลกหมดเลยประชาคมโลกเขาบอกยาเสพติดคุณบอกเป็นแป้งจะให้พูดกี่ครั้งมันก็เปลี่ยนแปลงความเป็นจริงไม่ได้ จะพูดกี่ครั้งมันก็บอกว่ารัฐบาลชุดนี้มันเอื้อให้กับพวกพ้องเอื้อให้กับคนมีอำนาจเอื้อให้กับคนที่มันไม่ดีมาดูแลประเทศแล้วสุดท้ายเนี่ยสังคมมันเละเทะเพราะบทบัญญัติบรรทัดฐานความเป็นธรรมมันไม่มี ความเป็นธรรมมันไม่มีคนเรามันเห็นแก่ตัวมันไม่ได้สะกดคำว่าถูกกับผิดเนี่ยได้ ถูกมันบอกว่าผิดผิดมันบอกว่าถูกแล้วสังคมมันจะอยู่กันยังไง วันนี้คนเรามันอยู่กันอย่างนี้ ถ้าพวกคุณอยู่กันได้ก็อยู่กันไปฮะไม่ได้มีว่าไม่ได้ว่าอะไรเลย ถ้าคุณบอกว่าความอายุติธรรมเนี่ยนะมันคือสิ่งที่ถูกต้องไอ้คนที่ออกมาเชียร์เนี่ยรัฐบาลเนี่ยก็เอาเลยสิครับก็เอามันชิบหายกันไปข้างนึงก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย แต่วันนี้เนี่ยผมในฐานะที่ผมติดตามเนี่ยเคสเนี้ยตั้งแต่วันแถลงข่าวจับกุมเนี่ยผมเฝ้ารอเลยว่ามันจะ สุดปลายทางมันคืออะไรมันจะโดนจับกุมไหมหรือมันหนีหมดสุดท้ายก็เพ่นแนบหมดรายใหญ่ขนาดนี้คุณเฝ้ามองติดตามคุณสังเกตนะครับคุณคุณคิดตามผม คุณเฝ้ามองพฤติกรรมของไอ้กลุ่มพ่อค้ายาเสพติดนี้มาเป็นสองเดือนกว่าคุณจะเข้าจับกุมในวันที่สิบสอง พฤศจิกายนนั่นคุณไม่รู้เลยเหรอว่าไอ้ภายในสองเดือนไอ้คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยสี่ร้อยเจ็ดสิบห้ากระสอบเนี่ยมันมีเส้นทางเดินเดินทางมันยังไงพักบ้านหลังไหนอยู่ที่ไหนคุณเป็นถึงปปปปสเป็นถึงตำรวจชุดที่ดูแลที่รับผิดชอบคุณกลับปล่อยให้เขา หนีลอยนวลมันเป็นไปได้เหรอครับ ฮะที่วันจับกุมจะไม่มีใครเลย เหมือนรู้กันมาว่าวันที่สิบสองจะมีการจับกุมก็หนีไปก่อนเพ่นแนบไปก่อนอย่างนั้นน่ะคุณมันจัดฉากชัดๆน่ะ เอาจริงๆนะครับ <laughs> ผมงง นะผมงงทุกคนงงเหมือนผมไหม งงเหมือนผมไหม นะฮะน้องแมวน่ารักน่ารักครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะจับกุมใครเนี่ยคุณสังเกตเขาจับกุมโดยไม่ให้ พ่อค้ายาเสพติดรู้ตัวส่วนมากก็จะได้ได้ คนได้ของกลางพร้อมกันแต่วันนี้คนหายแนบไหมฮะโอ้โหเหมือนรู้เลยวันจับกุมวันที่สิบสอง แถลงข่าวใหญ่โตนะจับกุมใครไม่ได้เลยไม่มีความผิดซัดทอดใครไม่ได้ด้วยเพราะไม่มีคนให้ซัดทอดอย่างเงี้ยครับ แล้วสุดท้ายวันนี้มาเนี่ยเป็นแป้งเป็นโซเดียมฟอสเฟตสุดยอดไหมครับตำรวจไทย นะข้าราชการไทย มาตรฐานความเป็นไทยมาตรฐานความยุติธรรมกฎหมายบ้านเมืองนะ ไม่รู้จะพูดยังไงต้องยกอย่างนี้ให้เลยทำกันเป็นกระบวนการผมไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะผมไม่ได้ใส่ความนะฮะผมแค่เอาข้อมูลมาตีแผ่ให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยร่วมกันตัดสินร่วมกันพินิจพิเคราะห์สิครับว่าจริงๆมันเป็นอย่างนั้นไหมหรือจริงๆมันเป็นอย่างนี้หรือจริงๆมันเป็นอย่างนั้น ไม่ได้สับขาหลอกให้ใครงงเพราะคนที่สับขาหลอกคือทางการไทย สับขาหลอกประชาชน อึ้งเงียบไปหนึ่งวีคกว่าๆแล้วออกมาบอกว่าไม่ใช่ยาเค เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์เพราะเพราะยังไงฮะเพราะยังไงสองสามหมื่นล้านนะคุณคิดว่าไงล่ะฮะ นะ รัฐมนตรียุติธรรมก็พูดอย่างมั่นใจเลยคำนวณเสร็จสรรพเลยอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน กว่าล้าน โอ้สุดยอดมากเลยใครถือครอบครองชุดนี้ได้เนี่ยรวย นะ และยังไงฮะ เฮ้ อ พอครับวันนี้ผมก็เลยมาขยายแผลตรงนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยร่วมกันคิดร่วมกันพินิจพิเคราะห์ ไม่ได้มีความโกรธแค้นกับใครเป็นการส่วนตัว นะครับแล้วไม่ต้องไม่ได้กลัวที่จะตีแผ่ความจริงว่าความจริงมันเป็นอย่างเงี้ยคุณทำกับ คนไทยอย่างเงี้ยต่างประเทศเขาว่าอย่างเงี้ยต่างประเทศเขาบอกยาเสพติดแต่คนไทยบอกโซเดียมฟอสเฟต ไม่ผิดอย่างเงี้ย คุณคิดว่าประเทศไทยนี่อยู่ยากหรือเปล่าล่ะอ่า นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องใหญ่ๆอย่างนี้อย่าปล่อยให้ มันหยุดเพียงแค่นี้นะครับก็พยายามทุกคนพยายามช่วยเป็นหูเป็นตาช่วยสืบเสาะข้อมูลหน่อยอย่างน้อยเนี่ยไอ้คนที่มาเช่าโกดังเนี่ยมันเปิดทำธุรกิจอะไร เกี่ยวกับอะไร ถ้าบอกว่าเกี่ยวกับธุรกิจอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับยาก็แสดงว่านั่นแหละคือยาเสพติด ถ้าเจ้าของเนี่ยคนที่เช่าโกดังเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แต่ นะเอาโซเดียมฟอสเฟตที่เขาว่าเนี่ย นะไปสต็อกถึงสี่ร้อยกว่ากระสอบเนี่ยก็แสดงว่า ชัดอยู่แล้วว่ามันคือยาเสพติดถูกไหมครับเพราะธุรกิจมันไม่สัมพันธ์กับสินค้าที่มันเอามาสต็อก แต่วันนี้ ใครรู้มั่งว่าคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยคนที่เอาเข้ามาเนี่ยเขาประกอบธุรกิจอย่างน้อยนะครับคนที่ให้เช่าโกดังต้องรู้ว่าคนนี้ชื่ออะไร แล้วนะใบประกอบ ใบจดบริษัทเขาเนี่ยวัตถุประสงค์ทำอะไรเจ้าของโกดังเนี่ยต้องทราบเพราะฉะนั้นใครนะครับที่มีหน้าที่รับผิดชอบตรงนี้หรือสามารถสืบเสาะข้อมูลนี้ได้ จัดไปเลยฮะที่เจ้าของโกดังขอดูสัญญาเช่า เพราะในสัญญาเช่าจะระบุทั้ง บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน ใบพพสองศูนย์ นะใบ จุดประสงค์จดบริษัทว่าเขาทำธุรกิจอะไรถ้าเขาบอกเฟอร์นิเจอร์ตามที่เขาบอก นะครับถ้าเขาบอกว่าเฟอร์นิเจอร์ตามที่เขาบอกแล้วเนี่ยแล้วเอาแอมเฟตามีนเนี่ยนะเอายาเคมาสต็อกถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมก็แสดงว่ามันคือยาเค จริงไม่จริง แต่ถ้าวันนี้มันบอกว่านะเจ้าของโกดังบอกว่าอ๋อเขาทำเกี่ยวกับเคมีผสมอาหาร สัตว์และยานะ อ่า ถ้าเจ้าของโกดังเนี่ยเขามีข้อมูลของผู้เช่าอยู่ถูกไหมถ้าเขาบอกอ๋อทำเกี่ยวกับส่วนผสมอาหารสัตว์และยาอะไรอย่างนี้นะเอานั่นไงแอมเฟตามีนก็มันก็เป็นส่วนผสมที่เขาเอาเข้ามามันก็สัมพันธ์มันก็ถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอ พัมพัมพัม แต่วันนี้เจ้าของโกดังออกมาให้ข้อมูลว่าคนที่มาเช่าเนี่ยนะฮะทำธุรกิจเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์เอาเฟอร์นิเจอร์มาสต็อก นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เขาสำแดงต่อเจ้าของโกดังว่าเอาเฟอร์นิเจอร์มาแต่ วัตถุดิบที่เขามาสต็อกเป็น สารตั้งต้นที่ทำยาเสพติดเป็นยาเค นั่นก็แสดงว่ามันคือยาเคแล้วคุณจะบอกว่า ไอ้ทางการไทยเนี่ยซื่อเนี่ยเลขาธิการปปสมาบอกว่าอ๋อมันเป็นส่วนผสมอาหารนะ ไม่ผิดไม่เป็นไร คุณไม่ได้คือคุณพูดเนี่ยคุณคุณไม่ได้ดูองค์ประกอบโดยรวมเลยว่าเนี่ยเขาสำแดงมาเป็น ยาเค สี่ร้อยเจ็ดสิบ ห้ากระสอบแต่ธุรกิจเขาเป็นอะไรนะเป็นเฟอร์นิเจอร์มันย้อนแย้งอยู่แล้วว่ามันปิดบังซ่อนเร้นและต้องการที่จะหมกเม็ดสินค้านี้ เข้ามา นั่นก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าถ้าหมกเม็ดมันต้องเป็นสินค้าที่ผิดกฎหมายมันก็คือยาเคมันคือเอมเฟตามีนเจ็ดร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบห้ากระสอบแค่นั้นเองแต่วันนี้ปปสบอกว่าไม่ใช่นะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแล้วเอาผิดใครไม่ได้เอเอ คนที่เป็นเจ้าของหนีไปแล้วทำอะไรไม่ได้เลยแล้วสุดท้ายก็ไม่ใช่ยาเคนะไม่ใช่ไม่ใช่นะมันเป็นโซเดียมฟอสเฟต อืมนะครับ นะขยี้กันแค่นี้ นะ ขยี้กันแค่นี้ ลองลองตามข่าวดูนะครับลองลองดูว่ามันจะไปในทิศทางไหนต่อไปมันจะเงียบ แล้วรอจนกว่าประชาชนก็รู้สึกว่าเออมันเงียบแล้วประชาชนก็ขุดคุย แล้วเรื่องมันถึงจะแดงขึ้นมาอีกรอบหรือเปล่าหรือยังไง นะครับอย่าปล่อยให้สังคมไทยเป็นอย่างนี้ครับนะ นะครับฝากไว้ด้วยสวัสดีประชาชนทุกคนนะครับที่อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับอ่ายังไงก็ช่วยจับตาข่าวนี้กันดีๆนะครับว่ารัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยจริงๆควรจะออกมาพูดเองเสียด้วยซ้ำเพราะตัวเองเนี่ยเป็นตัวละครหลักในวันนั้นเลยแต่วันนี้รัฐมนตรียุติธรรมหายไปไหนฮะ เงียบไปเลยฮะรัฐมนตรียุติธรรมเงียบไปเลยฮะ <laughs> ไม่ออกข่าวเลยไม่ออกมาแก้ต่างหรือว่าอะไรปิดปากท่านอยู่ นะอะไรปิดปากท่านอยู่แป้งปิดปากอ๋อไม่ใช่ <laughs> นะฉะนั้นเนี่ย นะครับ ฝากไว้ด้วยนะรัฐมนตรียุติธรรมออกมาแถลงสิคุณกล้าพูดไหมว่าพวกนี้เป็นโซเดียมฟอสเฟตวันนั้นคุณพลาดอย่างเงี้ยคุณกล้าไหมตอนวันเอาผลงาน grand opening สิบสองพฤศจิกายนเนี่ยคุณออกได้วันนี้คุณก็ต้องออกได้แต่วันนี้คุณเงียบคุณดันให้เลขาปปสตัวเล็กๆเนี่ยออกมารับหน้าแทน <laughs> หมดคำพูดเบิดคำสีเว่านะภาษาอีสานก็ว่าอย่างนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเอามาฝากกันแค่นี้นะในช่วงหัวค่ำ นะครับก็ดีใจที่ได้พบปะประชาชน คนไทยทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศอีกรอบหนึ่งใช่มันอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำเนี่ยคุณพูดถูกแล้วใครไม่รู้คอมเมนต์เมื่อกี้แล้วสายที่ต่างประเทศที่ปลายทางเนี่ยเขาดีลมาว่าที่สามเหลี่ยมทองคำเนี่ยแหล่งพักมันอยู่ที่ไหนพอแหล่งพักเนี่ยเขาก็สืบทราบมาว่าอยู่ที่บางปะกงก็คือที่นี่แหละ นั่นแหละตัวเดียวกันเลย ก็คือยาเค นะแพ็กเกจจิ้งเดียวกันเลยเหมือนกันเลยมีความหมายผิดกันต่างประเทศก็บอกว่าเป็นยาเคแต่ไทยมันไม่ใช่ไงวันนี้หอมปากหอมคอพรุ่งนี้มีข่าวไหนใหม่ๆเดี๋ยวเอามาฝากอีกนะอย่าเพิ่งเบื่อนะถ้าใครมองว่าศิรวิทย์พูดจาตรงไปแรงไปหรือพูดจาแบบไม่เพราะไม่น่าฟังก็ต้องขอโทษด้วยเพราะบาง ช่วงนะบางตอนเนี่ยของขึ้นนะของขึ้นแต่พยายามที่จะสำรวมในคำพูดและรายงานแต่สิ่งหรือข่าวที่มีประโยชน์กับประชาชนคนไทยทุกคนก็แล้วกันนะครับ